สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมแนวทางจ้ามาพบกับแนวทางฮานอยมัดรวมจะแนวทางของวันที่12เดือน3วันพุธจะ2568เดือนมีนาคมนะจ๊ะมื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยจ้าสวัสดีทาง FC ใหม่ FC เก่าด้วยจ้าสำหรับผลฮานอยของวันที่10เนาะ มาเบิ่งผลของวันที่10กันก่อนเนาะจ้ะพอวันที่11นี่แอดจอยบ่ได้ลงให้เนาะจ้ะ สำหรับวันที่10นี่คือขอสรุปให้แบบคร่าวๆละกันเนาะจ้ะ พอผ่านไปหลายวันแล้วเนาะ สำหรับฮานอยของวันที่10จะเลขเด่น4กับ3สำหรับผลน้อยเฉพาะกิจของเฮาก็พลาดไปเนาะผลคือ3 5 6 0 9 0 9น้อย ล่างเฉพาะกิจ ชุดกันจะบ่ได้จับ09ให้เนาะจับขาม09มา09จะพลาดไปสำหรับน้อยพิเศษจะ50522 092เด้งเลยเวลาขามนี่มา2เด้ง3เด้งพลาดไปสำหรับน้อยรอบปกติจะ76182พลาดไปสำหรับ VIP จ้ะ24018เข้าเด่น4 4สำหรับ VIP เนาะจับคู่พลาดไปจ้ะ นี่คือผลฮานอยมัดรวมของวันที่10เนาะเจ้าสำหรับวันที่11อันนี้บ่ขอสรุปให้ละค่ะน้องพอแอดจอยบ่ได้ลงไปเนาะจ้ะสำหรับแนวทางฮานอยมัดรวมของวันที่11เนาะอันนี้ถือว่าเข้าใจตรงกันเนาะจ้า ตามกันต่อจากวันที่12จะสำหรับฮานอยมัดรวมของเฮาจ้ะ วันที่11นี่ ติดปัญหาเล็กๆน้อยๆจะฮานอยมัดรวมกันเลยลงบ่ทัน ลงให้แต่แยกน้อยอย่างเดียว ก่อนสิไปรับชมฮานอยมัดรวมของวันที่12ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยละกันเนาะจากคนละไลค์คนละแชร์คนละหนึ่งติดตามจ้าพี่น้อง FC ท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปเนาะจะแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้าหามื้อนี้นะสิมีลาวพัฒนาเนาะวันที่12วันพุธนะจ้า สำหรับลาวพัฒนาอดใจรออีกสักครู่เดียวเนาะจ้ะเดี๋ยวแอดจอยลงให้จ้ะมื้อนี้ ลาวพัฒนาลงให้2สูตรจ้ะสูตรเดิมสูตรหลักกับสูตรเม็ดเดียวคือเก่าจ้ะ สำหรับฮานอยมัดรวมของเฮาจ้ะวันที่12เลขเด่นอยู่ที่2และ8 กันจ้า กันเด่น6 7 6 8 6 8 8 6ตัวเดียวกันเนาะ69 60โอ้โหเขียนตัวเลขห่างไปนิดหนึ่ง60อยู่มุมสุดท้ายเลยเนาะ3ตัวบนจ้า1 2 4 6 9 3เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันก่อนจ้า3ตัวบนจะเน้นไปที่1 2 4 6 6 9 3กันจ้า68 69 80 81 2จะ24 25จ้า สำหรับฮานอยมัดรวมแอดจอยให้4น้อยจะเฉพาะกิจถึง VIP จะรู้ว่าพี่น้อง FC มักอยู่ในฮานอยรอบใดสำหรับมัดรวมเฮาในการจดไว้แก้ไว้ฝากน้ำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งละกันเนาะเผื่อมีตัวมักตัวชอบคอยตามนะจ๊ะขึ้นอยู่กับความมักความชอบมันจะบ่มีตัวมักตัวชอบมันก็คือสามารถปล่อยผ่านได้เนาะจำมื้อนี้ค่อยมาปังๆละกันเนาะวันที่11บ่ได้ลงไปเนาะจ๊ะวันที่11บ่ได้ลงไปให้มื้อนี้ลงมาให้ อีก วันที่12คอยมาปังๆคอยมาเด้งๆคอยมาครบ4น้อยเลยละค่ะเนาะจะขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทาง สุขดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจะขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้ะสวัสดีจ้า